ช่วงปิดเทอมเราจะให้ลูกไปฝึกงานที่บริษัทค่ะ แล้วเราก็จะมีค่าแรงขั้นต่ำให้ลูกด้วยจ้าวันละ สามร้อย กว่าบาท อ่ะ หลังปิดเทอมสัก สองสาม วันก็อาจจะให้พักผ่อนแล้วก็เล่นเกมให้เต็มที่ไปเลย แต่หลังจากนั้นก็จะเข้าไปฝึกงานที่ออฟฟิศค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานะคะ เราอยากให้ลูกได้เรียนรู้การเข้าสังคม แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับพนักงานที่บริษัทค่ะ อยากฝึกให้ลูกรู้จักความอดทน แล้วก็ให้เขารู้จักคุณค่าของเงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาหาได้มาเนี่ย เวลาเขาจะเอาไปใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาจะคิดแล้วคิดอีก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ช่วงที่เขายังเด็กอยู่ เราจะไม่ได้ให้เขาฝึกงานแบบนี้ เวลาเขาอยากจะซื้อเกมหรืออยากได้ของอะไร เขาก็มักจะขอแม่ขอพ่อขอยาย แต่ตอนนี้นะคะไม่มีใครกล้าขออีกเลย เพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่ากว่าจะได้ค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละวัน ก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจค่ะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าลูกจะเปิดเทอมแล้ว แต่สิ่งที่เราเห็นการพัฒนาของลูกนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดอดออมหรือว่าเรื่องใช้เงินเท่านั้นค่ะ แต่เราได้เห็นความมั่นใจของลูก เวลาที่เขาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเวลาที่เขาเข้าสังคม เวลาที่เขาเจอเพื่อน เรารู้สึกว่าลูกของเราพัฒนาในเรื่องของความมั่นใจมากขึ้นค่ะ